กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอลังพาเลาะครับผม ทำงานกันต่อครับพี่น้อง กะ มื้อนี้ ขึ้นงานอยู่ บริษัทเด้อครับเด้อ อยู่คลองหลวงครับคลองสี่คลองหลวงครับผม ข้างมอเตอร์เวย์ครับ มืดบ่พี่น้อง ทั้งขับทั้งเมาแท้แรงนี่ เหล้าเต็มรถอยู่ กะพักเที่ยงครับพี่น้อง กะเขาเปลี่ยนกันพักครับตอนนี้ก็ก็ทำงานเป็นบางส่วนครับผม รถผมก็สิรอของมาเติมอยู่ครับผมพุ่นละบ๊ายบายผมแล้วครับผม คือมืดใช่ไหม ใครมาคุยมุบๆแมบๆอยู่ข้างรถ หม้องเพิ่นก็เป็นหอพักคนงานครับ ผู้สาวผู้สาว ผู้สาวออฟฟิศ โอเคพี่น้องติดตามกันครับ อ๋อ นี่แหละครับพี่น้อง ของเพิ่งมาครับ ทานครับทาน ทานใส่ไฟฉายใส่รีโมทครับผม ย่างหนักเลยครับพี่น้อง จะกอง ทั้งหมดจะกอง
พันเท่าไหร่พันหกสิบเอ็ด
ไม่ใช่ทานเนี่ย
ผ่านหกสิบ
ทานหกสิบกล่อง
น้ำมันหนึ่งลังเป็นหกสิบเอ็ด
อืม ทานหกสิบกล่องพี่น้องแต่ว่าน้ำหนักยี่สิบแปด กล่องละยี่สิบแปดกิโลครับ ตันกว่าสองตันหมดละพี่น้อง ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องของนึกว่าสิเต็มนึกว่าสิเต็มท้าย ถ้าขึ้นของอีกก็น้ำหนักเกินล่ะพี่น้อง พอแล้ว ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ ทุ่มกว่าเด้อพี่น้อง ให้ปิดอีก ก็ ก็สิออกอยู่ประมาณเกือบราวๆสองทุ่มกว่าสามทุ่มแล้วพี่น้องว่าสิเฮ็ดหยังแล้วว่าสิอาบลงอาบน้ำแล้วพี่น้อง ฮะ เรากับท่านนี่ก็โอ้โห ก็หนักเยอะแล้วนี่ว่าแม่นสิแม่นสิยี่สิบกว่าตันพุ่นตินี่ ก็รุ่นนี้หนักหนักหนาก็บ่เป็นหยังดอก อีซูตัวใหม่นี่ แหนบมันโกงแห้ง ขออย่าหนักท้ายหลายหนักท้ายหลายโดดคือจังกบนี่เว้ย เนี่ยพี่น้อง งานก็เป็นแบบนี้แหละครับ ขนส่งเนาะ เป็นบริษัทขนส่งครับ มันก็ยุ่งยากจักหน่อย เมื่อครับกล้องเขียวๆน่ะให้ทายว่าแม่นอีหยัง บ่บอก ร้อยเก้าห้าครับคันนี้ บ่แม่นสองสามเด้อ โอเคพี่น้องผมปิดผาก่อนครับผม ปิดผาล็อกตู้ก่อนครับ เดินมาบอก เมียให้ไปถ่ายอยู่ ที่จอดรถก่อนครับเดี๋ยวสิไปรับครับผม ไม่กลับนี่เลยวะ มามามา อีกอีก อีก โอเค หักมาเลยหักมาเลย หักมาเลย หักมาเลยหักมาเลย ถอยอีกถอยอีกถอยอีก โอเค ไปไปถ่ายญี่ปุ่นก้อนเดี๋ยวสิไปรับ ครับพี่น้องก็ ปิดผาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็สิเหลือรอแตเอาบินก่อนพี่น้อง แต่ว่าก็สิถอยออกจังไดคือจอดกี่ใช่วะ ต้องใส่ฝีมือพี่น้อง คนขับเขาไปอยู่ครับเนี่ยคนขับรถคันเนี่ย เดี๋ยวรอบินครับผม พี่ไปไหนอะ โคราช แล้วยังไง เกียร์เขายังเข้าได้อยู่เหมือนเดิมไหม
อืม พอได้อยู่ครับบัด
เอ่อ เวลาเจ้าสิเข้าเกียร์หนึ่งอ่ะ เจ้าเข้าเกียร์สองรอก่อน ถ้าเข้าเกียร์หนึ่งเลยมันนังกึกมันวะ
ครับ
เข้าเกียร์พอเหยียบคลัตช์ปุ๊บเข้าเกียร์สองแล้วพักเข้าเกียร์หนึ่งเลย เอายางรถไว้อ่ะ
บัดนี้บัดนี้มันเข้าง่ายแล้ว
เออ
ว่าหั่น
เกียร์ถอยคือกัน เกียร์ถอยน่ะเฮารอเกียร์สองก่อน
ครับ
รอเกียร์สองถ้ามันถ้าเฮาเข้าเกียร์ถอยเลยเนี่ยมันเสียงกึกกึกมันบ่ล่ะ
ครับ
เฮารอ เฮารอเกียร์อื่นก่อนจังมาเข้าได้คันนี้ผมก็เป็น
อืม
คันใหม่นี่ผมก็เฮ็ด เวลารถหนักยี่สิบสี่ตันกว่านี่
อ้ายอ้ายเฮ็ดให้ใครแน่ล่ะ
อืม
เข้าง่ายกว่าเก่า
ผู้ใดล่ะ
หึ
ผู้ใดล่ะ
เจ้านะ
อ๋อเฮ็ดง่ายเขาง่ายแล้วบ่
อือเจ้าเฮ็ดให้มื้อเว้นนี่แหม
เออ
เข้าง่ายแล้ว
โอ้ ของโคราชก็มีแต่หน่อยๆเนาะ อืม คนขึ้นกับพม่าเด้อครับพี่น้องพม่าของบริษัท เมียนมาเมียนมา ก็ มีโอสำหรับ คนอยู่บริษัทเนี่ยครับผมพวก checker ออฟฟิศ ถ้างานหลายนี่เฮ็ดฮอดเที่ยงคืนครับผมขึ้นงานฮอดเที่ยงคืนครับ ครับพี่น้อง ก็ ผมขอจบคลิปลงแค่นี้เนาะเจอกันคลิปหน้าครับเพราะว่าผมจะได้เดินทางแล้วครับผม ก็มันดึกแล้ว ก็ ใส่เดินทางแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตาม ในเด้อครับเด้อช่องอาหรั่งพาเลาะครับ ช่องที่สองครับ ช่องใหม่ครับผม สวัสดีครับ